เลือกตั้งซ่อมพิษณุโลกนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเขตเล็กๆเพียงเขตเดียว ในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้นะครับ แต่เป็นที่สนใจของผู้คนทั้งประเทศครับ พอผลการเลือกตั้งที่ออกมานั้น ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทย ชนะนะครับได้คะแนน สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าคะแนน ขณะที่พรรคประชาชนได้ประมาณ สามหมื่น คะแนน ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ผู้คนก็ประเมินกันนะครับว่าตั้งแต่สมัครรับเลือกตั้งแล้วว่ายังไงก็ตาม เขตซ่อมเลือกนี้เนี่ยครั้งนี้เนี่ยนะครับ พรรคประชาชนน่าจะเป็นพรรคการเมืองที่กำชัยในการชนะการเลือกตั้งเหตุผลก็เพราะว่าเขตนี้เป็นเขตที่ พรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่หมออ๋องนะครับ ได้เป็นสสมาในนามพรรคอนาคตใหม่จนกระทั่งมาถึงพรรคก้าวไกล ตั้งแต่ปีหกสองจนกระทั่งปีหกหก ก็ยึด พื้นที่นี้มาโดยตลอดนะครับและหมออ๋องก็เตรียมผู้สมัคร คือผู้สมัครครั้งนี้นะครับคุณโฟกเนี่ยที่จะลงสมัครแทนหมออ๋องในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุทางการเมือง ถึงขนาดไป เตรียมสมัครในพรรคการเมืองนะฮะที่พรรคก้าวไกล จะ ใช้แทนในกรณีที่พรรคก้าวไกลถูกยุบพรรคซึ่งก็ไปสมัครเป็นสมาชิกในพรรคการเมืองนั้นไปแล้วก็แสดงว่า คุณโฟกซึ่งเป็นผู้สมัครของพรรคประชาชนคราวนี้เนี่ยนะครับได้เตรียมตัวมานานพอสมควร นั่นเป็นเรื่องที่คนคาดการณ์การตั้งแต่สมัครรับเลือกตั้งหรือก่อนจะสมัครรับเลือกตั้ง แต่พอหาเสียงกันมาได้เรื่อยๆนะครับปรากฏว่าสถานการณ์นี้ก็ค่อนข้างเปลี่ยนไป ยิ่ง สิบวันสุดท้ายก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้ง ก็มีข่าวสารเริ่มปรากฏออกมาว่าพรรคเพื่อไทยก็ขยับมาใกล้ มากขึ้นเรื่อยๆและก็อาจจะ เข้าสู่เส้นชัยด้วย นะสุดท้าย ผลปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยก็เข้าสู่เส้นชัยจริงๆนะครับ สามารถได้คะแนนถึง สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าคะแนน คราวนี้ลองมาดูรายละเอียด ในหน่วยเลือกตั้งต่างๆแบ่งไปตามตำบลตามเทศบาลต่างๆใน เขตหนึ่งพิษณุโลกเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นเขตในเมือง พรรคเพื่อไทยนี่ชนะทุกตำบล ทุกเทศบาลยกเว้นเทศบาลเมืองเทศที่เดียวนะครับ ที่พรรคประชาชนชนะคือพูดง่ายยกเว้นเขตใจกลางเมืองเขตเทศบาลเมืองพิษณุโลกที่พรรค ประชาชนชนะนอกนั้นทุกตำบลครับ พรรคเพื่อไทยชนะหมด ตรงนี้ก็ชี้ให้เห็นชัดเจนนะครับว่า ชัยชนะครั้งนี้นั้น หลายคนมองว่า เป็นเพราะว่าพรรคเพื่อไทย ระดมสรรพกำลังบ้านใหญ่ในพิษณุโลกมาร่วมด้วยช่วยกันอย่าง ขมีขมันอย่างเต็มที่ นะฮะ ในขณะที่ พรรคประชาชนเองนั้นเนี่ยนะครับ ก็ขาด ช่องทางที่จะได้คะแนนสำคัญอยู่สองช่องทางก็คือการเลือกตั้งล่วงหน้าและการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร สองส่วนนี้ต้องถือว่าเป็นคะแนนที่สำคัญของพรรคประชาชน คราวนี้ ไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าไม่มีการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรขณะเดียวกันคนพิษณุโลกที่ไปทำงานที่อื่นทั่วประเทศไทย ที่อยู่ในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งที่มีการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้เนี่ย ส่วนมากก็ไม่ได้เดินทาง มาเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้คะแนนขาดหายไปพอสมควรทั้งที่ช่วงที่หมออ๋องลงสมัครรับเลือกตั้งเมื่อ ปีหกหกเนี่ยนะครับก็ได้คะแนนมากกว่านี้นะครับถึง สี่หมื่น กว่าคะแนน ทั้งทั้งที่นะฮะในการเลือกตั้งปีหกหกเนี่ย พลพรรคประชาชนเนี่ยออกมาบอกว่าการปราศัยใหญ่นัดสุดท้ายก่อนถึงวันเลือกตั้งเนี่ย มีคนมาฟังการปราศัยไม่ได้มากเลย ไม่เหมือนการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้นะครับ ก่อนที่จะมีการ เลือกตั้งเนี่ยนะฮะการปราศัยใหญ่ของพรรคประชาชนเนี่ยเขาบอกว่ามีคนมาฟังการปราศัยเนี่ยนะครับมากกว่าในการเลือกตั้งปี หกหกเนี่ยถึง สองสาม เท่าทีเดียว และผู้คนที่ออกมาฟังการปราศัยก็ดูมีความสนใจตั้งอกตั้งใจ แต่ทำไมเมื่อผลการเลือกตั้งออกมา พรรคประชาชนจึงไม่สามารถกำชัยชนะได้ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่พรรคประชาชนคงจะต้องสรุปบทเรียนนะครับ ว่าเมื่อไม่มี เสียงจากการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเมื่อไม่มีเสียงจากการเลือกตั้งล่วงหน้า เราจะทำยังไงให้ชนะการเลือกตั้งได้ ในขณะที่พรรคคู่แข่งนั้นมีทรัพยากรเต็มที่มีอำนาจรัฐเต็มที่เพราะเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลขณะเดียวกันก็ระดม เครือข่ายบ้านใหญ่มาช่วยกันอย่างเต็มที่ ตรงนี้ก็เป็น บทเรียนของพรรคประชาชนคงจะต้องไปทบทวนดูว่าจะทำยังไงถึงจะชนะเลือกตั้ง คะแนนอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคะแนน เจ็ดพัน คะแนน ที่ไม่ประสงค์จะเลือกใคร นะครับแต่ไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนแต่ไม่ได้กาพรรคการเมืองใดเลยมีถึง เจ็ดพัน กว่าคะแนน กูรูทางการเมืองมาท่านบอกว่าถ้าคะแนน เจ็ดพัน คะแนนเนี่ย ไปอยู่กับพรรคประชาชนพรรคประชาชนก็ชนะการเลือกตั้งไปแล้วนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เจ็ดพัน คะแนนนี้ก็คือคนที่แสดงเจตจำนงชัดเจนว่า ไม่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยและไม่สนับสนุนพรรคประชาชน คนกลุ่มนี้น่าจะเป็นใครครับ เจ็ดพัน คะแนนนี้ควรจะเป็นใคร ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น กลุ่มบุคคล ที่มีแนวความคิดอนุรักษ์นิยมสุดขั้ว ไม่สามารถที่จะรับเพื่อไทยได้ไม่สามารถที่จะรับ พรรคประชาชนได้ คนกลุ่มนี้นะครับในอดีตอาจจะเลือกพรรคการเมืองอะไรก็ตาม นะที่ตนเองเห็นชอบแต่เมื่อพรรคการเมืองต่างๆไม่มีใครมาลงสมัคร คนกลุ่มนี้ก็เลยออกไปใช้สิทธิ์ แต่ไม่เลือกพรรคการเมืองใดเลยถึง เจ็ดพัน คะแนน ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแปรสำคัญในการเลือกตั้งใหญ่ครั้งต่อไป อีกประมาณสามปีข้างหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งซ่อมที่พิษณุโลกครั้งนี้ ถึงแม้พรรคประชาชน จะแพ้ ก็ ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรมาก เพราะก็ไม่ได้แพ้มากนะครับยังมีเวลาที่จะเตรียมตัวที่จะสู้ในการเลือกตั้งใหญ่ครั้งต่อไป ขณะที่พรรคเพื่อไทยที่ชนะก็ต้องยอมรับความจริงว่าชนะเพราะมีทรัพยากร เหลือล้น มีอำนาจรัฐอยู่ในมือ และที่สำคัญที่สุดก็คือ เป็นชัยชนะที่รวบรวมพละกำลังจากบ้านใหญ่ทั้งหมดแต่ในการเลือกตั้งใหญ่ แต่ละพรรคการเมืองนะครับแต่ละบ้านใหญ่นั้นก็จะมีพรรคการเมืองของตัวเองสังกัด ตรงนั้นแหละครับเสียงก็จะกระจายออกไปอีก เพราะฉะนั้นการเลือกตั้ง ที่พิษณุโลกจึงในการเลือกตั้ง ใหญ่ครั้งหน้าจึงเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญ ที่น่าสนใจมากทีเดียว แต่ท่านทั้งหลายทราบไหมครับพิษณุโลกนี้ ถึงแม้จะมีบ้านใหญ่ก็ตามเนี่ย การเลือกตั้งแต่ละครั้ง จะมีได้กันมาอย่างน้อย สองพรรคขึ้นไปเกือบทั้งนั้นครับ มีสสกี่คนก็ตามนะครับ จะแบ่งเป็นสองพรรคขึ้นไปบางทีสามพรรคเลยทีเดียว ไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งกวาดได้ทั้งพิษณุโลกเลยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น การเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ ก็เป็นบทเรียนให้กับทุกพรรคการเมือง ที่จะเตรียมตัวในการเลือกตั้งใหญ่ครั้งต่อไปในอีกสามปีข้างหน้าครับ